สวัสดีครับพบกับผมแซมตอสามเหลี่ยมครับวันนี้เรามีตอที่ เรากราฟไม่ติดเพราะว่าน้องเขาแก่เกินไป แล้วเราไปขุดรากเขามา แล้วตอนนี้นะครับ คืออวบมากแต่ว่ารากเป็นปมตัดรากไปแล้ว แต่ไม่อยากได้รากเก่า อยากจะได้รากใหม่ทำไงครับผม อันนี้เทคนิคสำหรับส่วนตัวเลยนะครับ ตามธรรมชาติแล้ว เราซื้อต่อมา
ใช่ไหม
เราซื้อต่อมา ตอนก็ไม่มีราก แต่ว่าเราจะทำรากเขาใหม่นะครับ โดยการตัดออกไปเลยนะครับ เราไม่อยากใช้รากเก่านะครับ เราจะทำเครื่อง หาสารอาหารใหม่แล้วก็ตัดไปเลยนะครับผม ตัดตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ย
จึ๊บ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  เรียบร้อยครับ เพราะว่าต่อเขาแข็งมากนะครับผม ดูนี่ครับ หั่นธรรมดาไม่ขาดนะครับ เราต้องกระแทกนิดนึงนะครับผม นี่คือท่อน้ำเลี้ยงของเขา แต่นี่คือแกนตอนะครับ นี่แกนตอ มันก็จะมีลักษณะนี้ครับผม วิธีดูหัวดูท้ายถ้าเกิดไม่มีรากดูยังไง ก็ดูแกนตอนี่แหละครับ แกนตอใหญ่คือ ด้านโคนนะครับ แกนตอเล็กคือด้านข้างบนนะครับผม นี่ก็คือวิธีการดู นี่ครับทำรากใหม่ของน้องเขา นี่ โอเค แล้วเจอกันใหม่นะครับผม คลิปนี้บ๊ายบาย